ปลาซอยน่ะกิโลละยี่สิบบาทนั่นน่ะ
เรามีแต่ก้างอยู่นี่กินปลา
นี่จะก้างแง
เอาปลาตะเพียนมาปิ้งให้เพิ่นสู
บ่กูสิเฮ็ดกินนั่นดอก
เนาะ
อันไหน
ดินน่ะ
นี่อันนี้บ่ได้นี่ตัวใหญ่บ่วะ
โอ้โหทายกูคักเถอะล่ะ
เอาจะสิได้ดังดัง
มันหยังเฮ็ดหยัง
เจ้าอย่าลืมเดี๋ยวดังก็สินั่นดอกออกทีวีทีเวอร์ก็สิ้เป็นอีหยังก็เป็นเอเย่นให้ดอก
โอ ทายกูเต็มๆด้วยเว้ย
ลุงเด็กใช่ไหมบ่เนี่ย
ได้
บ่ได้บ่ได้
บ่เลียแล้วได้
มันตัวใหญ่
ให้เฮาให้เฮา
ยางเอฟเลยนะ
หมาเท่าไหร่ตัวใหญ่
ได้ได้ได้
โอ้คือเขาทางเถอะวะ
เอาทางเลย
แม่นอยู่บ่
อืม ปะโถปิงใส่บ่ได้ L เท่าไหร่นี่
สาม เอ็กซ์ แอล ดิ
บ่ยังอยู่บ่ได้ สาม เอ็กซ์ แอล บ่นั่นน่ะ แต่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล กูใช้ได้แล้วมัน สาม เอ็กซ์ แอล มันใหญ่โพดต้นหาจิพัดไปหมด
มันใหญ่หมดเลยตัวนี้
ละกูใส่ได้ก็ละ
ได้ตัวหยุ่มเอา
อืม
หยุ่ม
ได้มัด
แปดร้อยเอ้ยเก้าร้อย
ได้ได้ได้ เอาไปนั่นละใส่เดี๋ยวสงกรานต์มื้อนี้ละ
กินยังหรือนั่งเบิ่งซื่อๆนั่งเว้ากันซื่อๆบ่บ้านกินนั่นบ่
กินตัวจิ้ม
มาหาดิไปเที่ยวที่ต้มมาหา
เอามาเอามา
เนี่ยน้ำเนี่ย
น้ำขี้มือโอ้ยน้ำนัว
เออ กี่มือละ
น้ำกี่มือมา
กินได้แล้ว
ต้มพอดีน้ำฝีมือ
โอ้
มาซอยแก้วน่ะสิกินแล้วสิเจ้ากินเหล้าน่ะสิ
คุณยุ้ยดีเถอะปะ
โอ้มันอันนี้มันกินเนี่ยกูว่าอันนี้หรอก
เอา เอา
บ่เศร้าดอกกินไปเรื่อย
บ่เศร้าหรอก
บ่เศร้าดอกแต่ว่าบ่ทันได้กิน ตอนนี้
เราเปลี่ยน
เอาสุกหรือดิบ
ว้าย
ๆกิน
มันแล้วก็ดีป้วนละ
หลายบ่ได้
นี่จริงเลยแล้วแต่เด้อ
แต่ว่า
กระสุกนั่นละ
เอาดิบจังหน่อยเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ขวาเออ
เฮ้ย
เอามาสุกโลด
นี่ดิเอาทอดมาหันบ่
อืม
โอเค
แล้วก็กินกินกิน
ใช่กิโล
เอา กูบรรลุกูขอโทษ
อืม
บ่ได้
มาปรุงเนี่ย
เดี๋ยวตามไป
เอามา
ปรุงมา
เอากระทะมา
กระทะให้
เดี๋ยวหลักกระทะห้างเขาใส่ละ
แล้วมันคือหน้า
เดี๋ยวผมแล้ว
เอาเอานี่ได้ป่ะ
เอากูมาไทยแน่อยู่บ่ดันมือ
ไถตั้งแต่อันนั้นข่อยก็บ่ทันไถอยู่หน้าโคกบ่ทันได้เฮ็ดอยู่
ไทยว่าเขามันบ่
เขา
เจ็ดก็วันไทยหน้าสอพี่เคยก็ไทยว่าเขา
ซอซอ อย่าว่าก่อย
เขาจังได๋อันนั่นมันไถหน้ามันปั่นหน้ามันบ้านผู้ใด ยาว่าเฮ็ดหน้าก็เท่าสิมเด้มันปั่นหมดหรอก มันปั่นยา
สุกละตีไข่ปลาเนี่ย
ย่าเลย
เอามันมีทางอยู่หัน
ยาเฮียนทางออกนี่ไหม
กระทะข้าง
ไอ้ลุงน้อยลุง
อืม
อืม
ฮะ
ทานมีหน่อยเดียว
หัน หันไม่เดียว
คือบอกเอา
เอามาแก๊สปีเป็นอย่าง
เอาแก๊สไปอย่างไง
ไปไปแล้วอัน
เปิดอะไรตัวนั้น
ค่อยๆเอาไปหมู่บ้าน
ว่า อีกว่าที่นั่นสอดแต่ว่า
มาอยู่บ่
มันว่าสิมาอยู่ไหมมันคนโทษมันมันว่าจะขอโทษมันตุ่ม
เปิดนะ
ขอโทษมันกับหวานดีดีไปละ
เอารถไปหมู่บ้านบ่ว่า
มันเออเออเรื่องถามมันได้บ่รถ
สงกรานต์แล้วที่ออก รถไม่กูเด้อดอก
ฮะ
นะ
รถมันไปรถได้บ่
ปันไหน
มันเอาไปแล้วสิอีก้อย
ไปเมื่อวาน
เฮ็ดแล้วเราไปยังไงนะเจ้าของน่ะ
เดี๋ยวแล้วสุนาเขียนอยู่หันแล้วบ่เดี๋ยว เดี๋ยวจะอยู่มาไถนาโคก
น้าพวกใส่พูดแล้วสิบัดนี้
ก็สิไถแล้วมันเอารถมาก็ไถตัว
จะว่าพระท่านพูดทีเดียวนี่
ว่าเฮ้ยเขาย่างเดี๋ยว สองมือเลย
พิเศษสำหรับกู
โอ้ย
โอ้ สุดยอด
ยัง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 หาย
จะไป
พี่ยาพี่ใจ
เอาต้นคดมาฮะ
อะไร
เอาทรพี
ทรพีคน มา ขั้นตอนต่อไปเป็นการคน
เฮ็ดทาง ว่าดี
น้ำซุปใส่และเตะ
มาทางกันได้อีก
เฮ็ดทางสวน
ขอน้ำซุปหน่อยครับ
ใช่แล้ว
ฮะ
ฮะ
ทางหน้ามึงใช่เหรอทั้งใส่เหรอ
คนเป็นนี่สิ
อ่ะโครดเออ
หลายคนเนาะ
เอาดินใส่หรือเอาหยังใส่
เปลี่ยนเชฟแล้วครับ เปลี่ยนเชฟ โอ้คือเฮียแตกว่าเชฟกู
ใส่แล้วเราสากัน
เชฟตอนนี้เฮียแตกแล้ว
ใส่ทอทั้งใส่
พอไหนก็บ่ต้องจักแล้วมัน เงินเก็บเงินในแสดงมือสองสาม
ยัง ยัง
มันใส่ทอมันสิสมรสคือเก่านั่นแหละเนาะคันใส่ทอมันสิหลอดออกไปน้ำห่วยนะ
ว่ามีบ่บ่มีแล้ว
อิหยัง